ไป
แล้วพา
คลาสใหม่แล้ว
หยิบแล้วไปเลยลูกนะหยิบมันหยิบไปเลยก็รอทุกคนพร้อมนะลูกให้เรามาปุ๊บ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 1 22 2 2 24 3 3 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 3 6
4 1 4
4 2 8 4 3 2 4 4 6 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 3 2 4 9 6จำไม่ได้
จำไม่ได้
2 8
อ้าวไม่เห็นกู
สามมันเลยไปแล้ว
32 32เป็น36
อ้าว มองเรื่องสมาธิเสร็จแล้วตอนนี้เรามาเรียนเรื่องระดับของอารมณ์ ทุกคนเอาลูกบอลมา วันนี้เราจะเรียนเริ่มด้วยอารมณ์โกรธลองบีบลูกบอลด้วยอารมณ์โกรธนะคะเริ่มจากระดับ1ไปถึงระดับ10นะคะลองระดับ1บีบ
ระดับ
2
เล็กน้อย
ใช้ลมหายใจใช้ทั้งร่างกายด้วยนะระดับ3โกรธ ระดับ4
ใช้ลมใช้ลมใช้ตัวด้วย
ระดับ5โกรธอีกระดับ6ระดับ7ระดับ8ขึ้นอีกระดับ9ระดับ10ดีคราวนี้เดี๋ยวไปหาอะไรมาปิดหัวไปหาผ้าอะไรมาปิดหัวเร็วๆเนี่ยปอกมอนเนี่ย เดี๋ยวต่อจากนี้นะเราจะทำเป็น ผีหลอกเพื่อน นะคะเราจะอารมณ์หลอกแล้ว
เมย์อย่างนั้นถ้าเด็กมานี่ปุ๊บเมย์ได้นี่เลยเดี๋ยวต่อไปไปหาที่คุ้มมาคุ้มอะไรอย่างนี้อ้าวพี่อองมูคนเดียวเด็กๆเขาจะได้วูบแกะผ้าแกะผ้าแกะผ้าเขาจะได้หยุดประมาณนี้ แล้วโอเค
มาหาผ้ามาปิดหัวนะ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นผีนะคะเราจะหลอกเพื่อน นะเรา
ไม่จะบอกว่าเราจะเล่นระดับความน่ากลัว
เราจะเล่นระดับความน่ากลัว นะ
เอาเลยไปเรื่อยๆอย่าช้าอยากจะ speed
ระดับหนึ่ง หลอก ระดับ2นะใช้ลมหายใจใช้ร่างกายด้วยระดับ3ระดับ4เล่นใหญ่ขึ้นระดับ 5เฮ้ยระดับ6
บอก เมย์ต้องบอกว่าให้พยายามยืดให้หลุดพ้นออกมาจากความจากไอ้ผ้าเนี่ย เขาเรียกอะไรให้หลุดพ้นออกมาจากไอ้ความถูกกักขังไอ้ผ้านี่คือความกักขังพยายามยืดพยายามหลุดพ้นออกมาจากความถูกกักขัง
พยายามยืดพยายามหลุดออกมาจากความถูกกักขัง ระดับ6ยืดเข้าไว้ stretching ระดับ 7 stretch สุดๆระดับ8เอาอีกน้อยใช้ทั้งร่างกายระดับ9ระดับ10อุ้ย
Stretching
เอาต้น เดี๋ยวเริ่มร้องเพลงนะแล้วเราจะใช้อารมณ์โกรธระดับ1ถึงระดับ10แล้วก็อารมณ์ให้อภัยระดับ1ถึงระดับ10โอเค
โอเค
เอ้ยต้น ใช้ผ้าอันนั้นเลยลองใช้ดู
ท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
พยายามหลุดให้ได้ stretch ให้สุด
ฉันขอบอกเธอได้ไหม ฉันหวังว่าเธอคงฟัง
ใช้ร่างกาย
ท้าย ทั้งฉันและเธอผิดหวัง ลงเหลือแค่เพียงความหลัง เพราะรักเราพังทลา
ไปสุด
ย
หลุดออกมาให้ได้
ฉันจะจำสิ่งที่เธอทำพันครั้งที่เธอทำดี ฉันจะลืมสิ่งที่เธอเป็น10 ครั้งที่มันร้าย
ลองให้อภัย
สุดท้ายฉันขอให้เราไม่โกรธเลิกรากันไปด้วยความไม่เกลียด
นี่ไง สอนก็คอนแทคไอ้ภาพ
เราจะลาด้วยความเข้าใจ
อาศัยเข้าไปอีกโกรธ
โปรดรู้ไว้นะฉันรักเธอมากและฉันไม่อาจมีใคร
อันนี้มันมีแต่
เพื่อยิ้มและเพื่อร้องไห้ได้เพียงเท่าเธอ
มันไม่ได้อยู่กับผ้าแต่ผ้า
ไม่รู้จะมี
stretch ออกมาหลุดออกมา struggle
ใครใหม่เพียงเท่าเธอ
พยายามออกมาให้ได้ต้นพยายาม เล่นใหญ่อีก
เอาออกมาฟาดก็ได้นะออกมาฟาด
เวียงเลย ใส่เข้าไป
สุดท้ายฉันขอให้เราไม่โกรธเลิกรากันไปด้วยความไม่เกลียด
ใช้ทั้งร่างกาย
เราจะลาด้วยความเข้าใจ รู้ไว้นะฉันรักเธอมากและฉันไม่อาจมี
ลดมาลด
เพื่อยิ้มและเพื่อร้องไห้ได้เทียบเท่าเธอ ไม่รู้จะมีใครใหม่ ได้เทียมเท่าเธอ
เฮ้ย นี่ รู้ไหมว่าเรามันโกรธมันเหนื่อยขนาดไหน
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากใช่ไหมแล้วจะทำยังไงให้พ้นจากความโกรธนั้นน่ะรู้ไหมต้น
แพรวต้องมาอยู่ข้างนู้น
เธอด้วย
มาอยู่ข้างนี้
แล้วจะทำไงให้หลุดจากความโกรธรู้ไหม
ไม่รู้
ทราบค่ะ
จริงอ่ะไหนว่ามาสิ
เปิดเพลงอ่ะ
เปิดเพลงครับ
พอเปิดเพลงปั๊บทราบค่าไหนว่าทิ้งแล้วหนูบอกว่าก็โยนทิ้งมันไปไงคะ แล้วยังไงเดี๋ยวค่อยเล่า ทำไมทราบ
ไม่ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
ทราบค่ะทราบค่ะเปิดเพลง
ครับ
ทราบค่ะ
ยังไง
ไม่บอกยังไง
อ๋อยังไง
ก็โยนทิ้งมันไปสิคะ
ก็โยนมันทิ้งไป
ก็โยนทิ้งมันไปสิคะครู
ไหนว่า
ทำไง
ยังไงอ่ะ
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้
สองมือ
บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม
เอาหน้าลงไปหน้าไว้
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
ลูก
ไม่มีอะไรจะทำร้าย
เพื่อน หลายคนเลยเพื่อนหลายคน
เพื่อน
เธอไม่รัก
เพื่อนเยอะมาก
ใส่ใจ
เพื่อนนี้อ่ะ
หั
กเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับ
พูดลอยๆพูดลอยๆพูดลอย
ให้เจ็บหัวใจ
ๆพูดลอยๆ
ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา
พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองได้
เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา
ควรจะจับก่อนนะแล้วอุ้ยไม่เอา
หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยิ่งยอมยิ่งแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่นหากยิ่งทำตัวแบบนั้น
พูดกับตัวเองได้
ถามว่าปวดใจใช่ไหม
พูดกับตัวเองได้บางนี้พูดกับตัวเองได้บางนี้พูดกับตัวเอง
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ไม่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอ รับไว้เอง นี่แหละค่ะครู
แค่นี้เองเหรอคะครู
แค่นี้เองค่ะครู
อ๋อโอเค อ๋อเข้าใจละเข้าใจละทุกคนก็
Understand เออ
หนูพยายามพูดกับเพื่อนเพื่อนมีเยอะเลยแต่นี่หนูให้เพื่อนเนี่ยอยู่ข้างนอกได้อีก มันตรงนั้นร้องมาทางนี้ได้อีกเพื่อนมีอีกเยอะเลยอ่ะ ร้องนานมานั้นเพื่อนหนูมีรอบตัวหนูเลยนะเพราะนั้นนะตอนนี้มันมีสุดท้ายเนี่ยอยู่อย่าใช้มือลูกสุดท้ายเนี่ย ให้แบกรับเองมันจะได้ขลังแต่ถ้ามันมีมืออย่างนี้เยอะมากมันจะไม่ขลังลูกเฉพาะสุดท้ายตอนสุดท้ายแล้วหนูจะได้ control เสียงได้เหมือนต้นเนี่ยตรงไหนที่มันจะเป็นเสียงนั่นๆต้นทำช้าๆแล้วต้นนิ่งๆต้นเยอะไปต้นหนูจะร้องไม่ได้ไง มันไม่ต้องท่ามันไม่ต้องเยอะท่ามันเยอะ มันแค่ประกอบไอ้ตรงอะไรนั่นของเราเท่านั้นแต่ตรงไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องใช้มัน ตอนนี้มันเยอะมากไปหมดเลยมันเลยทำให้หนูร้องลำบาก เพราะนั้นเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาช่วยเสริมเราอย่าให้มันเป็นภาระ นะคะโอเค ต่อไปครับ เอาไปรับฟังคอมเมนต์ เอาแค่นั้นเองค่ะครูแค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองค่ะครู
อ๋อเข้าใจแล้วก็ไปฟัง
เข้าใจละเอาไปฟังคอมเมนต์
คอมเมนต์สิ
ต้องฟังแล้วเปล่า
เย่
ได้ใจเอาไปต้นไปตรงไหน
ต้น
พี่เต๋า
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่แพรว
คนอื่นพักเมย์ต้องบอกคนอื่นพัก
อ่ะคนอื่นไปพักไปแล้ว
ครับ
ถ้าพี่แพรวเขาโยนบอลไปเนี่ยแล้วบังเอิญมันจะไปเจอไปโดนเราจริงให้ใช้มือรับนะ
ใช้เท้าเตะ
อย่าใช้เท้าเตะ ไม่ได้นะเอามือรับไว้ก่อนแล้วแบบพอรู้สึกว่าโอ๊ยแบกหินก้อนนี้เพื่อนบอกหนักโยนแบกทิ้งไปเลย แต่อย่าไป ไม่เอา
บน stage นี่นะกิริยาที่เป็นเท้านี่ไม่ได้เลยนะลูก มันเสียมันเลยอ่ะจริงๆนอกจากว่าเราต้องการเตะอะไรเพราะเราจะต้องเตะมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะอย่าเผลอนะลูกเอาตีนไปเหยียบแล้วเขี่ยเนี่ย เพราะบน stage เนี่ยไฟมัน